สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้เตือนมีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะว่าเวลาที่คุณนั้นเกิดความผิดพลาดในชีวิตคุณรับมือแบบไหน แน่นอนค่ะว่าสิ่งหนึ่งที่แตกต่างระหว่างคนสำเร็จกับคนไม่สำเร็จ สิ่งหนึ่งนั้นก็คือในเรื่องของการรับมือ แน่นอนค่ะว่าหลายคนที่เขาเจอความผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนที่เขากำลังสร้างตัวนั้น เขามีวิธีการรับมือที่แตกต่างกัน ถ้าคนที่สำเร็จหรือคนที่สามารถไปต่อกับชีวิตได้ เขาจะให้ความหมายที่เป็นบวก แล้วเขาจะหาเรื่องดีจากความผิดพลาดนั้น เพื่อที่ทำให้ตัวเองนั้นเติบโต ขยายศักยภาพเพิ่มมากขึ้น พูดง่ายๆก็คือเขาได้เรียนรู้ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่เขาไม่ยอมเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้น มีอยู่สองแบบก็คือว่าคนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของความโกรธฝังใจ โทษตัวเอง โทษคนอื่น แล้วก็รู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา จมอยู่กับความผิดหวังนั้น เป็นเวลาหลายปี เป็นเวลาหลายสิบปี ถ้าคุณเป็นแบบนี้แน่นอนค่ะว่าชีวิตเราก็ยากที่จะหาความสุขความเป็นอิสระทางใจได้ ถ้าคุณเป็นคนประเภทนี้แน่นอนค่ะว่าวิธีการที่จะทำให้เราออกจากความทุกข์นั้น ก็อยู่ที่คุณเป็นคนเลือก ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือความผิดพลาดเกิดขึ้นบ่อยซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ทำตัวเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำตัวเฉยๆ แน่นอนค่ะว่าเราไม่ควรฝังใจกับความผิดพลาด แต่ถ้าคุณไม่ยอมเรียนรู้อะไรเลยจากความผิดพลาดที่คุณเจอ คุณก็จะอยู่ที่เดิม และสิ่งที่ผิดพลาดนั้น ถ้าคุณปล่อยให้มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันก็จะเปล่าประโยชน์เลย มันจะไม่ทำให้ชีวิตเราไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นวันนี้ความผิดพลาดที่คุณเจอ ความผิดพลาดที่คุณได้รับ คุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง คุณอยากเป็นประเภทที่ฝังใจกับเรื่องอดีต แน่นอนค่ะว่าคุณต้องแยกให้ออกว่า เวลาที่คุณตระหนักรู้ หรือคุณเห็นความผิดพลาดของตัวเอง หรือคนที่คุณรัก หรือคนรอบข้างของคุณ คุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนั้น ถ้าวันนี้คุณจมอยู่กับอดีต แน่นอนค่ะว่าคุณเป็นคนประเภทแรก แต่ถ้าคุณเป็นประเภทที่เรียนรู้แน่นอนค่ะว่าคุณก็จะพบกับการเรียนรู้ที่ดี มันจะทำให้คุณไปต่อได้ เพียงเท่านี้ชีวิตของคุณก็จะได้เรียนรู้และประสบการณ์มากมาย ถ้าคุณไม่ยอมเรียนรู้ คุณก็จะอยู่ที่เดิมบทเรียนแบบเดิม บางคนนั้นเป็นเวลาหลายสิบปี เพื่อที่จะโกรธแค้นในเรื่องอดีตที่ผ่านมา หรือความผิดพลาดของตัวเองหรือของผู้อื่นนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเราอยากเติบโตไปข้างหน้า เราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาด เรียนรู้ว่าเราได้รับประโยชน์อะไร ตั้งคำถามกับตัวเองให้ถูกต้อง ถ้าคุณตั้งคำถามไม่ถูกต้องว่าเรื่องนี้ทำไมเกิดขึ้นกับฉัน แน่นอนค่ะว่าปัญหาลบๆมันก็จะเข้ามา คำตอบลบๆมันก็จะเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าคุณถามตัวเองแบบถูกต้องว่าเราจะได้เรียนรู้อะไร แล้วอะไรทำให้เราไปต่อ แล้วเราจะจัดการกับเสียงในหัว จัดการกับคนรอบข้าง จัดการกับตัวเองได้แบบไหน วิธีการที่เราจะวางตัว วิธีการที่เราจะพูด วิธีการต่างๆมันจะดีขึ้น เนื่องจากคุณเปลี่ยนคำถามที่ถามกับตัวเอง สำหรับวันนี้เตือนก็ฝากเคล็ดลับดีๆไว้เพียงแค่นี้นะคะ เรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วไปต่อค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ